เราตอนนี้เรามาที่ฟาร์มม้าไพบูลย์ชัยครับ ของเฮียชัย ชัยแว่นครับไพบูลย์วานิชกุลครับ อ่าตอนนี้เขามีพ่อม้าอยู่สองตัวแต่เสียชีวิตไปตัวแล้วครับ ลาลามี่เดวตี้ฮะเหลือแต่ลูกครับอายุสองขวบกว่า อ่าจะมาดูลูกม้าด้วยพ่อม้าด้วย ดูบรรยากาศที่คอกเขา เป็นฟาร์มใหม่ แต่อยู่ที่ เอ่อที่เก่าของฟาร์มพรอนันต์ แล้วมีผู้ดูแลคือ วิษณุกร ธีรศักดิ์ขันขวา อ๋อเป็นญาติฉลองชัยนี่ ไอ้พงศกร ตระกูลนี้ขี่ม้าเก่งทั้งตระกูลเลยนะ ตอนนี้อยากดูพ่อม้าละเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูในคอกดูพ่อม้าก่อน พ่อม้าชื่ออะไรนะตัวใหม่เนี่ย
ไลออนแมนไอไอรอนแมนไอรอนแมนดีเฮีย
ไอ ไอรอนแมนเดเฮีย มันน่าจะเป็นญาติญาติกับไอลาลามี่ด้วยไหม
ญาติเดียวญาติสายเดียวกันครับสายเดียวกัน
สายเดียวกันเลยใช่ไหม สายเดียวกันเลยโอ้ชอบสายนี้เหลือเกินนะ
ครับพ่อเดียวกัน
เขาว่าพ่อมาเนี่ยเขาว่าได้มาจากญาติเหมือนกันนะ
ครับ
ส่วนทรงองค์เอวหุ่นเหินเหมือนกันเหมือน
อืมคล้าย
เหมือนเหมือนคล้ายกันครับ
เหมือนกับคล้ายๆกัน
สีสีคนละสีครับ
คนละสีไอลาลามี่สีเขียว
สีแดงแข้งดำ
สีแดงแข้งดำแล้วแต่
อันนี้สีเหลืองครับ
สีเหลือง ตั้มนี่คืออะไร
พ่อม้าพ่อม้าใหม่ครับไอรอน
พอมาใหม่
ไอรอนแมนดีเฮีย
ไอรอนแมนดีเฮีย
พ่อเขา สายพันธุ์เดียวกันนะครับที่ที่มันตายไปแล้วครับ
สาย อ๋อสายพันธุ์เดียวกับลาลามี่
ครับไดนามี่ดิปตี้ครับสายพันธุ์เดียวกัน
อืมนี่นี่ได้ผสมไปเยอะหรือยัง
ผสมไปประมาณเจ็ดแปดตัวแล้วครับ
เจ็ดแปดตัวแต่ยังยัง
ยังไม่ครับ
อยู่ในท้องอยู่นะ
อยู่ในท้องอยู่ครับ
ประมาณสักกี่เดือนในท้อง
ประมาณสี่เดือนครับ
สี่เดือน อืมเดี๋ยวช่วงเป็นไงคุณไดไทย ผมว่ามันหล่อคุณอะ
<laughs>
มีทับเยอะกว่าผม
ก็ใช่ หวังว่าก็น่าจะให้พอๆกับลาลามี่นะ
ไม่แพ้กันนะครับ
ไม่น่าจะแพ้กัน เพราะมันสายเดียวกันด้วย
สายเดียวกันนะครับ
ทรงเดียวกับ
ต้นครับ
ต้น เออ
เข้าตำราดิ รับทรัพย์
รับทรัพย์แล้วนี่พูดถึงเนี่ยเขามีจากเขาเป็นพ่อม้ามาจากเมืองนอกหรือยัง
ใช่ครับมีมีลูกวิ่งที่เมืองนอกครับก็
อ๋อตัวนี้ก็เป็นมีลูกให้ให้วิ่งแล้วที่เมืองนอกก็
ครับให้วิ่งที่เมืองนอกแล้วครับ
ก็หลายวินเหมือนกัน
ครับผม
พอพอๆกับลาลามี่อ่ะ
ใช่ครับ
แล้ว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 ตั้มจะพอจะบอกได้ไหมว่าเรารับผสมเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่ ต่อตัว
ต้องไปถาม
อ๋อต้องถามเฮีย
ครับผม ครับผมใช่
แล้วแต่เฮีย ถ้าถูกใจก็ไม่แน่เนาะ
<laughs> ครับ
เฮียแกคนคุยง่ายอยู่แล้ว
ใช่ครับ
หวังว่าคงจะให้ลูก มีอนาคตนะสำหรับคอกเราอะเนาะ
ครับผม
ถ้าปีนี้วางเป้าหมายเป็นไง ก็จะเน้นขี่ด้วยแล้วเทรนด้วย
ครับขี่ด้วยเทรนด้วยครับ
ก็ต้องเอาเอาหลายๆอย่างนะได้หน้าที่เรามีเยอะอย่างเงี้ย
ครับผม
ตัวนี้เราตั้งความหวังไหมไหม
ก็ตั้งไว้ครับตั้งไว้ครับ
พอมาตัวนี้ แต่ให้ลาลามี่โชว์ก่อน
ครับผม
ถ้าลามี่โชว์สวยก็เหมือนกัน น่าจะใกล้เคียงกัน
ครับ แต่ผมเชื่อว่าม้าเขามันทับอย่างเมืองนอกมาแล้วมันน่าจะวิ่งดีนะครับ
คือ มันมี มันมีให้เรารู้แล้วว่าเขาให้ยังไงมาให้ลูกยังไงมา
ให้ครับ ให้ลูกมาแล้วครับครับผม
ลูกเขาว่าลูกมันเป็นพ่อม้าด้วยเนี่ย ไอ้ไอ้ลาลามี่
ใช่ครับมีมีครับ
ลูกลูกครับเป็นพ่อม้าเหมือนกันเราลูกลาลามี่แต่อันนี้เรายัง ไม่ไม่รู้
ครับ
แต่ลูกยังวิ่งอยู่
วิ่งอยู่ครับวิ่งอยู่อเมริกา
เขาว่าสายนี้มันมีเฉพาะของเราสายเดียวแล้วมั้ง เราได้มา น่าจะเมืองไทยเราได้มาสายเดียวเนาะ
ผมไม่ ครับ
คุณแดนไทยคุณเห็นพ่อม้ามาเยอะแล้วคุณชอบไหมตัวนี้
ไม่รู้ว่าไม่เคยเป็นแม่ม้า
อ้าว
<laughs>
ร้องเลย ร้องเลย
อยากลองไหมอยากลองไหมจะได้รู้ว่าชอบ
ไม่อะ ไม่อะ
หุ่นเขาก็ สวยอะครับอกสมส่วนดีครับหน้าอกใหญ่สูงก็ใหญ่ครับหนาครับ
สวย สมส่วนนะ หนาตึบเลยเนาะ ให้แต่ยาวได้ช่วงยาวเนาะ
ครับ
แต่โดยลักษณะช่วงยาวคือม้าปลายไม่ใช่เหรอ
อืม
อันนี้เขาตัวใหญ่ครับ
เขาตัวใหญ่
อ๋อตัวใหญ่
แล้วมันอยู่มันก็อยู่ที่เราฝึกด้วย
เขาสมครับใช่ครับ
อยู่การฝึกเราด้วยว่าเราจะฝึกให้ม้าเป็นแบบไหน ม้ามันมีข้อดีข้อเสียแล้วต้นกับปลายต้นแค่นี้เอง เลี้ยงง่ายไหมพ่อม้าตัวนี้
ง่ายครับง่าย
ง่ายมากเลย
นิสัยดี
อ๋อช่วงหลังนี่ใช่ใช่ช่วงถ้าช่วงก่อนอาจจะเป็นพ่อม้ามาแล้วแต่ช่วงนี้คือเป็น
อันนี้เขาเป็น อันนี้เขาเป็นพ่อม้ามาแล้วที่เมืองนอกครับ
อ่าอย่างอย่างฟาร์มอื่นบางทีเราเขายังไม่ได้เป็นพ่อม้ามา
ครับผม ครับเราโชคโชคดีหน่อยมันมันไม่ต้องฝึก
เออไม่ต้องฝึก
เขา ครับ
ไม่ต้องฝึกเลย
ครับใช่ครับ
ใช่
ขึ้นมานี่ซัดเลย
อ้าวคุณแดนไทยชอบเนี่ยม้าเขย่ง
อะ
ชอบไม่ใช่เหรอ
อะไรใคร
ตั้ม นี่คืออะไรม้าอะไร
คุ้นๆนะ
แม่ม้าโซนาดอร์ครับเป็นแม่ม้าแล้วครับ
คุณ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 โซนาดอ อ๋อพี่น้องตระกูลโซเป็นแม่ม้าแล้วหนึ่ง
ครับผม
อันนี้ทับกับไอ
ไอรอนแมนครับ
ไอรอนแมน
ลูกออกมามีชื่อยัง
ยัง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 เพิ่งทับอยู่ติดแล้ว
ติดไหม
ยังยังยัง
ยังไม่
ยังไม่รู้เหรอ
ยัง ครับ
ยังไม่รู้ยังไม่ได้ไอ้นั่นเลย
งามเนาะพอได้เป็นนี้นะงามนะ
อ่าสวยเขาสวยอยู่แล้ว
ว้าวมันโดนแดดนะ
ฮะ เขาสวยเขาอยู่แล้ว
อืม
โซแรกโซแรกนี่โซแรก
สวยเนาะสวย
สวย
จำกันได้ไหมโซอะไรนะ
โซนาดอ
โซนาดอผลผลฝีมือเขาเป็นไงผลผลงาน
โอ้ยเขาชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งเลยเหรอ
รู้ว่าแม่เขาชื่ออะไร
ชื่ออะไร
อัครเทวี
ทีวีปะ
เขามีเขามีลูกกี่ตัว
ฮะ
เขามีลูกกี่ตัว
จะไปรู้เหรอ
สี่ตัวตายหนึ่ง
สี่ตัวตายหนึ่ง
ตายในท้องตายท้องกลม เดี๋ยว เขามีเขามีสามสามโซ
สามโซ
แต่ ทำเงินรางวัลก็น่าจะเป็นไอ้ตัวเล็กอะทำเงินรางวัลเยอะสุดวิ่งน้อยสุด
โซเฟมัส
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 ได้เท่าไหร่นะสามเท่าไหร่นะ
สามล้าน
สามล้านเอง
สามล้านนี่ปีนี้ใกล้ถึงแล้วจะได้
พอเสียตั้มได้หกแสนกว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์
สบายแฮเลย
นั่นมันมันก็ซื้อรถไป รถมันซื้อเงินสดนะ รถที่เขาขับอะ
ถามเรื่องม้าไม่ถามเรื่องรถเอาไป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 ดูอย่างอื่น
เงินเขา อ๋อ ไปดูอื่น อ่าทีนี้เราเข้ามาชมในคอก ม้านะครับ เดี๋ยวให้เสียตั้มพาไป เอ๊ะนั่นนั่นนั่นไอ้สองตัวนั่นใครอ่ะไอ้สองตัวนั่นใครอ่ะ
ใครว่าใครใคร
ดูซิดูสิ
พม่า
ไอ้นี่มันไอ้สำลี
ลี
โชคศรีนินคนเลี้ยงพม่านี่พม่าคนเลี้ยงหรือเปล่าเนี่ย เอา
เรียกมาเลยเรียกมาทำอะไรเนี่ย
แล้ว สำลีสำลีเชิญหน่อยเชิญหน่อย ไอ้เสื้อดำมาใส่หมวก
โอ้โหมานี่หน่อยนี่หน่อย
เอาไอ้นั่นมันรัฐกิจนี่มามั่วอะไรในนี้เนี่ย มาเที่ยวมาเที่ยวมาเยี่ยมพี่ชายเขาเสียตั้ม
เอาใครใครใครเอาสวัสดีครับสวัสดีครับหน่อยอ่าโหใครเนี่ย พี่สำลี
สำลีสำลียกศรีนิน
แล้วอีกคนใครพี่
อ้าวนี่รัฐกิจไงล็อกล็อกรัฐกิจ
โอ้ยคนนี้รูปหล่อ
อ๋อเขามาพี่ชายเขามาเขามา
ไม่ยก
เขามาถามว่าเทคนิคการขี่ม้ายังไง
ไม่ยกมันเยอะ ไม่ยกครับ
นายกเยอะ นี่ก็
ไม่ยกยกแก้ว
น่าจะมีลูกคอกเยอะเนาะที่นี่เนาะ
ฝีมือระดับตำนานนะ
ใช่ใช่
เลดี้เลดี้พี่ ไอ้พี่จะพาไปดูนะครับ
ไอ้นี่ทำติดแล้วไหมเนี่ย
ยัง
ยังทำไม่ติดเหรอ นี่นี่นี่ม้าในตำนานนี่ม้าในตำนาน
ชื่อ
คุณป้ามหาภัยตัวเนี้ย Lady Southern เนี่ยเนี่ยม้าในตำนานละ ไม่ใช่ตรงนั้น
ใช่ใช่อะ
นู่นชื่อมัน
นี่ เนี่ยม้าในตำนานคอกละ
ผลงานเป็นไงมั้ง
โอ้ยผลงานเขาสุดยอดอยู่แล้ว
เบอร์ไหล เอช เก้า
ศูนย์สอง
ไม่เห็นเลย
เก้าศูนย์เก้าหกสองเก้าศูนย์สองเก้าหกสองวะ
เก้า น้ำลีเคยเห็นเปล่า เคยขี่เปล่า
ไม่เคยไม่มีบุญได้ขี่หรอก
เกิดไม่ทัน
เกิดทันครับแต่ไม่ได้ขี่
นี่คือยอดม้าของคอกละ
อืม นี่มาครั้งแรกที่นี่สะดุดตาเลยสะดุดตีนก่อน
พรม
กันลื่นครับ
การลื่นมาจากไหนพรมแดงเนี่ย
โอ้จาก
มีสั่งจากอเมริกาสั่งมาพร้อมลาลามี่
พอดีไอ้พวกทำตัวสนุกของโลกครับก็เลย
อ๋อ
ซื้อเข้ามา
อ๋อการลื่นโอ้โหสะดุดตามากเลยนะ
อืม
นี่ไงนันทเทวี
นี่ไงตัวแม่นันทเทวี
ลูกค้า
นี่ ลูกกี่ตัวนะเมื่อกี้จำไม่ได้แล้ว
ลูกสี่ตัว
สี่ตัว นันทเทวี ตัวนี้คือจุดเริ่มต้นหรือเปล่า ที่ทำให้
อืม
เกิดที่เนี่ยใช่ไหมไอ้ตัวนี้ไหม
ยังยังยังก็มีก็มีน่าจะเป็น Lady Southern
เลดี้เหรอ
Lady Southern
จุดเริ่มต้น
อัครเท
ไม่ใช่อัครทีวีอัครทีวีก่อนแล้วก็
ยังอยู่ไหม
อัครทีวี
บาไปแล้ว
ตายไปแล้ว คือมีโซที่สี่แหละเขามีโซที่สี่แหละเขา
เดี๋ยวอธิบายให้ให้ฟังอีกทีจุดเริ่มต้นเขาก็คือ
อัครเทวี
คล้ายทีวี
ใช่ น่าจะเป็นคู่ลูกคอกในตัวแรก
ที่เขาอยากจะมีอยากจะมีไอ้อะไรนะที่เนี่ย
อยากจะมี
เขาอยากจะมีม้าที่ ของเราของเขาเอง
ใช่ครับ
เพราะบางบางฟาร์มเขาอาจดูแลไม่ทั่วถึง
เพราะว่า ม้าที่ม้าที่ที่บ้าที่ที่ข้อไพบูลย์ชัยมีแต่ม้าตัวเมียครับก็เลย เลยหาซื้อพ่อม้ามา
เอามาผสม
อืม
เอาผสมเองครับครับผม
เอง
เพราะว่าเราเราปลดระวางไปคือคือคือรักใช่ไหม
คือ
ใช่ครับใช่ครับ
สงสารคือไม่อยากให้ไปไหนอ่ะ
ใช่ใช่เขาเขารักอ่ะ
ใช่ครับ
คือแล้วเขา เขาบอกว่าอาจจะม้าที่ฟาร์มอื่นเขาอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงของเรา ก็อยากมาดูแลเองบ้างอ่ะ
อืม
เพราะน่าจะมีทางเขาว่าเฮียว่ามีทางญาติทางฝ่ายฝั่งอเมริกาเขามีม้าอยู่
ครับผม
อืม
ก็เลยได้ลาลามี่มาตัวแรกเพราะม้า
ครับ
ก็เอามาผสมก็ได้กี่ตัวแล้วประมาณสี่สิบตัว
เมื่อกี้ก็
สี่สิบตัว
โชว์ให้ดูแล้วนะ
สี่สิบกว่าตัว
ช่วยดูแล้วแต่พอลาลามี่เสียไปแล้วเขาก็ได้นำพ่อม้าใหม่อีกตัวก็ไอรอนแมน
ไอรอนแมนดีเฮีย
เดเฮียมาอีกตัวหนึ่ง
อืม
สายเดียวกันครับ
ภาษาเดียวกันนะญาติกันญาติกัน
แยกกัน
แต่แต่ที่นำมาคือเป็นพ่อม้ามาแล้ว
ครับพ่อมามาแล้วให้ลูกวิ่งมาแล้วครับ
ให้ลูกวิ่งมาแล้ว ก็ก็ใช้ได้อะ
สวยทุกตัวเลยนะ
สวยสวยทุกตัว
ตอนนี้อยู่ในคอกนี่เดี๋ยวจะพาไปดูเลยต่อตัวนี้น้อย
ตัวน้อย
ตัวนี้น้อย
ดูการเป็นอยู่ของคอกว่าม้าเขาเลี้ยงยังไง
มีมืออาชีพมาด้วย
มืออาชีพ
นี่ไง
สำลีสำลี
นี่นี่นี่ มืออาชีพมืออาชีพ โอ้โหมีพี่สำลี
ใส่แสงเยอะหน่อย
<laughs>
แล้วก็พี่อะไรนะ
พี่ล็อกพี่พี่ล็อกพี่ล็อก
รัชกิจรัชกิจ พี่ล็อก ล็อกฝรั่งเยอะนะที่เนี่ย อย่านะฝรั่งนะเว้ย
ชิชิ
อย่าเล่นของนอก
สำลีบ้านเราก็เยอะ